สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้แม่มาทักทายด้วย นี่เลยจ้า อุ้ย แกงส้มกุ้ง นี่กำลังเดือด แกงส้มก็มีมะละกอ มีถั่วฝักยาว มีแตงกวา ผักที่ในตู้เรามีเราก็ทำได้เนี่ย กุ้งที่ไปตกมาได้ ตัวใหญ่มาก นี่ทำไม่หมดนะคะเนี่ย ตัวมันใหญ่ แกงส้มกุ้ง แซ่บ เดือดปุดปุด กุ้งตัวใหญ่มากทุกคนดู อันนี้กุ้งนี้คือตกมานะคะ ไม่ได้ซื้อ ตกมาเองนะคะ เช้านี้กินแกงส้มกุ้งกันจ้ะ ผักก็หาได้จากตู้เย็นเรานี่แหละ สามารถทำได้ มีมะละกอ มีถั่วฝักยาว มีแตงกวา แตงกวาใช้ลูกใหญ่นะคะ เพราะว่าลูกมันใหญ่มากก็เลยเอามาแกงส้มดีกว่า ถ้าเป็นลูกเล็ก ลูกกลางๆก็ผัดอร่อย ไปละจ้า แวะมาทักทายตอนเช้า ด้วยแกงส้มกุ้งจ้า บ๊ายบายจ้าทุกคน